ในความมืดมิด เคยไหมที่รู้สึกเหมือนมีใครบางคนกำลังมองคุณอยู่ ทั้งที่ไม่มีใครอยู่ตรงนั้นเลย ผมเคยครับ ความรู้สึกนั้นเหมือนเงาที่ทาทับลงบนจิตใจทำให้ผมเริ่มตั้งคำถาม และคำถามเหล่านั้นนำพาผมไปสู่การค้นพบ ความเชื่อมโยงระหว่างใจของเรากับโลกภายนอกที่อาจจะลึกซึ้งกว่าที่เราเคยจินตนาการไว้ วันนี้ผมจะพาคุณไปสำรวจ 4 คำถามที่จะเปิดประตูสู่ความเข้าใจใหม่นี้ คำถามแรก อะไรคือสิ่งที่ใจคุณปรารถนาอย่างแท้จริง ไม่ใช่แค่ความต้องการพื้นฐาน หรือความทะเยอทะยานที่สังคมบอกว่าคุณควรมี แต่เป็นเสียงกระซิบจากภายในที่บอกว่าฉันต้องการสิ่งนี้ สิ่งที่ทำให้หัวใจคุณเต้นแรง สิ่งที่ทำให้คุณรู้สึกมีชีวิตชีวาอย่างแท้จริง ลองถามตัวเองอย่างตรงไปตรงมา มองลึกลงไปในความเงียบสงบของจิตใจ คุณจะพบว่าความปรารถนาที่แท้จริง มักจะเชื่อมโยงกับสิ่งที่คุณสามารถมอบให้กับโลกใบนี้ได้ ไม่ใช่แค่สิ่งที่คุณต้องการจะได้รับ คำถามที่ 2 คุณกลัวอะไรมากที่สุด ความกลัวไม่ใช่ศัตรู แต่มันคือสัญญาณเตือนภัย ที่บอกว่ามีบางสิ่งที่เรายังไม่ได้เผชิญหน้า มีบางส่วนในตัวเราที่เรายังไม่ได้เยียวยา ความกลัวที่ยิ่งใหญ่ที่สุด มักจะซ่อนความกล้าหาญที่ยิ่งใหญ่กว่าเอาไว้ การเผชิญหน้ากับความกลัวไม่ได้หมายความว่าคุณจะต้องเอาชนะมันเสมอไป แต่หมายถึงการทำความเข้าใจมัน การยอมรับมัน และการเรียนรู้ที่จะอยู่ร่วมกับมันอย่างสงบสุข เมื่อคุณทำได้ โลกทั้งใบจะดูแตกต่างออกไป คำถามที่ 3 คุณมองเห็นความงามในสิ่งใด ความงามไม่ได้จำกัดอยู่แค่สิ่งที่สวยงามตามมาตรฐานของสังคม มันซ่อนอยู่ในรายละเอียดเล็กๆ น้อยๆ ในความไม่สมบูรณ์แบบ ในความธรรมดาที่แสนพิเศษ การมองเห็นความงามในสิ่งต่างๆ คือการเปิดใจให้กับความมหัศจรรย์ของโลก มันคือการชื่นชมแสงแดดที่สาดส่องลงมาบนใบไม้ การฟังเสียงลมที่พัดผ่านต้นไม้ การสัมผัสความเย็นของน้ำค้างยามเช้า เมื่อคุณเริ่มมองเห็นความงามในสิ่งต่างๆ คุณจะเริ่มมองเห็นความงามในตัวเอง และคำถามสุดท้าย คุณจะทิ้งอะไรไว้บนโลกใบนี้ ไม่ใช่แค่ทรัพย์สิน เงินทอง หรือชื่อเสียง แต่เป็นร่องรอยที่คุณทิ้งไว้ในหัวใจของผู้คน เป็นความทรงจำที่คุณสร้าง เป็นความรักที่คุณมอบให้ โลกไม่ได้ต้องการคนที่ยิ่งใหญ่ โลกต้องการคนที่ใส่ใจ สิ่งที่สำคัญที่สุดคือการใช้ชีวิตอย่างมีความหมาย การสร้างความแตกต่างในแบบที่เป็นตัวคุณ การทิ้งร่องรอยของความดีงามเอาไว้ เพื่อให้โลกใบนี้เป็นสถานที่ที่น่าอยู่ยิ่งขึ้นสำหรับคนรุ่นต่อไป 4 คำถามเหล่านี้อาจจะไม่ใช่คำตอบสุดท้าย แต่เป็นจุดเริ่มต้นของการเดินทาง การเดินทางสู่ความเข้าใจตัวเอง และความเชื่อมโยงระหว่างใจของเรากับโลก โลกใบนี้ไม่ได้แยกขาดจากตัวเรา แต่เป็นส่วนหนึ่งของตัวเรา และตัวเราก็เป็นส่วนหนึ่งของโลก บางทีเราอาจไม่ได้กำลังค้นหาความหมายของชีวิต แต่กำลังสร้างมันขึ้นมา ถ้าคุณรู้สึกว่าคำถามเหล่านี้ก่อให้เกิดแรงสั่นสะเทือนเล็กๆในใจ ฝากติดตามช่อง Seeker's Tale ไว้ บางทีการเดินทางของเราอาจจะเริ่มต้นพร้อมกัน